Step ที่ สาม ก็คือการ set เค พี ไอ and Requirements นะครับ เค พี ไอ ก็คือ Key Performance Indicator นะครับ ก็คือตัวที่ใช้ในการชี้วัด performance ของการทำงานนะครับ ในขั้นตอนนี้ครับ เราจะต้องทำการกำหนดเป้าหมายทางธุรกิจหลักเนาะ ซึ่งเรากำหนดมาแล้ว จากใน สอง step ที่ผ่านมาเนาะ step ที่ สองทำให้เห็นภาพมากขึ้น step ที่ สาม เราจะต้องตั้งตัว เค พี ไอ เป็นตัวชี้วัด เพื่อจะให้บรรลุผลเนาะในการสร้างตัว บี ไอ เกิดขึ้นมาครับ เขาจะบอกว่า what business goal do you want to focus on นะครับ ก็คือเป้าหมายธุรกิจใดที่คุณต้องการจะมุ่งเน้นนะครับ What indicators can improve your performance and strategy นะครับ ก็คือตัวบ่งชี้ใดที่สามารถปรับปรุงประสิทธิภาพและกลยุทธ์ของคุณได้ ตัวบ่งชี้อะครับ เช่น ยอดขายเราเรียกเป็นตัวบ่งชี้เนาะกำไรนะครับ ตัว profit margin ตัวบ่งชี้ก็คือตัวที่สามารถวัดผลได้นะ เวลาเราทำในโลกธุรกิจนะครับ ต่างๆที่มี Data ตัวชี้วัดที่อาจารย์บอกก็คือ เชิงปริมาณเนาะจะต้องวัดผลได้ ตัวชี้วัดไหนวัดผลไม่ได้ก็ไม่เป็น เค พี ไอ เนาะเพราะมันวัดไม่ได้ เราต้องมีตัวที่วัดได้หรือว่า ยอดการคลิกไลค์การกดแชร์ การคอมเมนต์หรือยอด engagement ต่างๆ เหล่านี้เราเรียกเป็นตัว เค พี ไอ ที่เราสามารถเป็นตัว indicator ในการจะวัดผลที่เราต้องการได้เนาะสามคือ which เค พี ไอ and evaluation indicators define the task as complete ความหมายคือ เค พี ไอ แล้วก็ตัวบ่งชี้การประเมินผลใดที่กำหนดให้งานสมบูรณ์แล้ว หรือเสร็จสมบูรณ์ เราก็ต้องมีการกำหนดตัว เค พี ไอ ที่เป็นการประเมินนะครับว่าถ้ามันถึงขั้นนี้แล้วเนาะเปอร์เซ็นต์ได้เท่านี้แล้ว อันเนี้ยเรียกว่างานจบ job สมบูรณ์แล้วปิด job นี้ได้ เค พี ไอ ตัวเนี้ยผ่าน สุดท้ายนะครับก็คือ which data source will be used ก็คือจะใช้แหล่งข้อมูลใด แหล่งข้อมูลนะครับของตัว data source นะครับมีหลายแบบเนาะแบบแรกที่เป็นใหญ่สุดก็คือ first data ข้อมูลที่เราเก็บด้วยตัวเอง เก็บด้วยองค์กรของเรา แล้วเราสามารถไปเล่นแร่แปรธาตุต่างๆ ด้วยตัวเอง อีกแบบหนึ่งเป็น second data คือข้อมูลมือสอง มือสองหมายความว่าเราไปจ้างบริษัทให้ไป survey บริษัทอีกบริษัทหนึ่งไปซื้อข้อมูลของมานะครับ หรือเป็นข้อมูลของ partner แล้วมาแชร์ตัว Data ซึ่งกันและกันนะครับ หรือว่าจะเป็น third party data ก็คือเป็นข้อมูลมือสามข้อมูลที่เป็น Public ในโลกออนไลน์นะครับ เช่นใน Kaggle นะครับ หรือใน Open Data นะครับ ที่เปิดให้คนทั่วไปสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแล้วมาใช้ในการวิเคราะห์ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น third party data ครับ ข้อมูลที่ได้ไปเนี่ย มันจะเป็นข้อมูลที่ไม่ได้เชิงลึกเนาะ เป็นข้อมูลแบบเห็นสภาพแวดล้อมของธุรกิจต่างๆ แต่ว่าข้อมูลที่แนะนำสุดจะเป็นข้อมูลที่เรียกว่า first party data ก็คือข้อมูลที่เราเก็บด้วยตัวเอง จาก insight ของลูกค้าเองที่เป็นลูกค้าของเรา อันเนี้ยจะแนะนำให้เป็น Data Source ที่ดีที่สุดนะครับ Data Source เราสามารถแบ่ง Content ได้ทั้งหมด สาม ประเภท แบบแรกเราจะเรียกเป็น Track Indicators ก็คือตัวชี้วัดที่ติดตาม คือข้อมูลที่คุณจะติดตามเป็นประจำในในแดชบอร์ดเนาะ แต่จะไม่ถูกใช้เป็นตัวชี้วัดประสิทธิภาพ เพราะเป็นข้อมูลแบบระดับระดับย่อยระดับละเอียด แบบเรียลไทม์ต่างๆ ที่เราต้องการดูติดตาม เช่นปริมาณน้ำแบบเรียลไทม์เราก็ดูติดตามติดตามตลอด แต่เราแค่ติดตามเนาะแต่เราไม่ได้ชี้วัดประสิทธิภาพ การชี้วัดประสิทธิภาพหมายความว่าต้องใช้ statistics หรือว่าสถิติเข้ามาช่วย การหา average นะครับ การดูภาพรวมของตลอดทั้งเดือนทั้งปีใน location ต่างๆ แบบนี้ครับ สอง คือ untracked metrics metric ที่ไม่ได้ติดตาม ข้อมูลที่คนจะไม่ติดตาม ข้อมูลเหล่านี้ควรจะมีไว้เพื่อการวิเคราะห์ในอนาคต ในการเอามาใช้ในการ predict อนาคต หมายความว่าไม่จำเป็นต้องติดตามใน real time แต่ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นข้อมูลที่เราใช้เป็นตัวบ่งชี้ในการที่จะเอาไปวิเคราะห์ในการทำเป็น predictive analytics ได้ สาม คือ เค พี ไอ Key Performance Indicator คือตัวบ่งชี้ที่คุณจะใช้ในการวัดประสิทธิภาพ ซึ่งจะเป็น subset ของตัว metric ที่ติดตามคือตัวบ่งชี้ที่ติดตามนะครับ หรือว่าตัวชี้วัดที่ติดตาม ใน เค พี ไอ ก็จะซ่อนอยู่ในนั้น เค พี ไอ ตัวชี้วัดหรือว่าตัวบ่งชี้ที่ใช้วัดความสำเร็จหรือประสิทธิภาพของโจทย์ที่เราต้องการทั้งหมดเนาะที่เราต้องการบรรลุผล มันจะมีตัว เค พี ไอ ที่ใช้ในการชี้วัดต่างๆ เกิดขึ้น ในตัวแดชบอร์ดนี่ก็เป็นข้อมูลต่างๆเนาะที่ปรากฏขึ้นเป็นแดชบอร์ดของ Financial Performance Dashboard นะเป็นเป็นแดชบอร์ดของเรียกว่าประสิทธิภาพของฝ่ายการเงิน ที่เข้ามามี Return มีหนี้เท่าไหร่ มีข้อมูล balance ต่างๆ เป็นเท่าไหร่พวกนี้ครับ ตัวแดชบอร์ดเนี้ยก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ เค พี ไอ Dashboard นะครับ เราจะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภท เวลาเราสร้างตัว Dashboard นะครับ มันจะมีตัวชี้วัดทั้งหมด สี่ ประเภทด้วยกัน แบบแรกเราจะเรียกว่าเป็น Performance Indicators ตัวชี้วัดหรือตัวบ่งชี้เหมือนกันเนาะ มันคือมันคือตัว Indicators นะครับหนึ่งคือ Performance Indicators ก็คือตัวบ่งชี้ประสิทธิภาพ หมายถึงตัวบ่งชี้เชิงปริมาณ ที่ตรวจสอบความสมบูรณ์ของเป้าหมาย เป้าหมายคือ goal เนาะที่เราตั้งไว้ว่าเราต้องการอะไร ที่บริษัทกำหนดไว้โดยแผนกและพนักงานต่างๆ ภายในระยะเวลาที่กำหนด เช่นอะไรได้บ้างครับ ตัวบ่งชี้ที่เป็นเชิงประสิทธิภาพนะเป็นปริมาณที่วัดผลได้ ว่ามันมีประสิทธิภาพเร็ว หรือว่าในเรื่องของเช่น response time แบบเนี้ยความเร็วในการประมวลผลหรือการส่งมอบงานนะครับ หรือว่า เป็นข้อมูลต่างๆเนาะที่มันวัดเชิงประสิทธิภาพเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเรียกเป็นตัว performance indicators นะครับ ประเภทที่สองเป็น task indicators นะครับ ตัวบ่งชี้งาน ก็จะหมายถึงงานแต่ละงานที่ทำขึ้นโดยเฉพาะรวมถึงงานประจำและงานชั่วคราว อันเนี้ยครับประเภทของตัว dashboard เชิง เค พี ไอ เนาะมันจะมีเชิง performance เชิงงานเราอาจจะวัดจากหน่วยงานนะครับว่าหน่วยงานไหนทำ job ปิดเร็วที่สุดนะครับ หน่วยงานไหนยังมีงานค้างอยู่ หรือ Traffy Fondue ก็ได้เนาะแล้วเราทำเป็น Task Indicator เกิดขึ้น เราก็จะรู้เลยว่าเขตไหนครับ มีงานที่ยังไม่ทำอยู่เท่าไหร่ เขตไหนที่ปิด job งานได้เยอะที่สุด ก็จะเป็นเชิงของตัวบ่งชี้ของงาน เราจะวัดจากความสำเร็จของการปิด job งานแล้วแล้วขึ้น success เกิดขึ้นนะครับสามเป็น behavioral indicators ตัวบ่งชี้พฤติกรรม หมายถึงตัวบ่งชี้เชิงปริมาณที่ตรวจสอบประสิทธิภาพพฤติกรรมการทำงาน หลักของแผนกและพนักงานต่างๆ ภายในเวลาพื้นที่ และขอบเขตความรับผิดชอบที่แน่นอน ในความหมายตัวบ่งชี้เชิงพฤติกรรมอันนี้ส่วนใหญ่จะวัดในเชิงของบุคลากรนะครับ หรือพนักงานในองค์กรของเราต่างๆเนาะว่ามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน เช่น การใช้ไฟของหน่วยงานต่างๆ ไปเทียบกับผลกำไรที่หน่วยงานนั้นสามารถทำได้ พฤติกรรมของคนใช้งานอาจจะเป็นการชาร์จโทรศัพท์มือถือกี่ชั่วโมง หรือมีการเล่นเว็บไซต์ต่างๆ บนโลกออนไลน์กี่ชั่วโมง แล้วก็มาเทียบต่างๆพวกนี้ครับ จะเรียนรู้ในเรื่องของพฤติกรรมนะครับในเชิงขององค์กรเนาะหรือพฤติกรรมของลูกค้าต่างๆ หรือการกดเข้าของ Netflix ต่างๆของมีการกดไปไหนมาไหนบ้าง และกดเข้าดูหนังหรือซีรีส์นั้นนานแค่ไหนอะไรนะครับ ในพื้นที่ต่างๆ เราก็สามารถใช้เป็นเราจะเรียกว่าเป็น behavioral indicator สี่คือ ability indicator ก็คือตัวบ่งชี้ความสามารถ หมายถึงตัวบ่งชี้ตรวจสอบว่าพนักงานนะครับ และทีมมีความสามารถสำหรับงานบางอย่างหรือไม่ อันนี้เป็นการประเมินเชิงความสามารถ ตัวบ่งชี้ครับที่เป็น เค พี ไอ เนี่ย indicator เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ประเภทด้วยกัน ในการทำนะครับ เราก็ต้องลองดูก่อนว่าตัว บี ไอ ที่เราสร้างขึ้นเนาะได้ dashboard dashboard เราต้องสามารถสื่อประเด็นของ สี่ อย่างนี้ได้ว่าเราต้องการจะวัดอะไร โดยส่วนใหญ่ถ้าเราวัดเชิง performance ประสิทธิภาพก็ไป หนึ่ง ตัวบ่งชี้คืออะไรบ้าง ถ้าต้องการวัดในในตัวบ่งชี้ของงานก็ไป task indicator ใครปิด job งานได้มากขึ้นหรืออะไรเงี้ยครับสามคือ behavioral indicator คือวิเคราะห์เชิงของพฤติกรรมของการใช้งานหรืออื่นๆเนาะเราจะเรียกเป็นตัวบ่งชี้พฤติกรรมสี่คือ ability indicator ก็คือความสามารถนะวิเคราะห์เชิงความสามารถจะตรวจสอบของพนักงานต่างๆ ว่ามีการทำงานเร็วขึ้นมากน้อยแค่ไหน อันเนี้ยก็จะมีการแบ่งตัว เค พี ไอ Dashboard เป็น สี่ ประเภท ตัวอย่างนะครับ แบบประเภทแรกเราจะเรียกว่า performance indicators หรือว่าตัวบ่งชี้ประสิทธิภาพ อันนี้เป็น dashboard ที่เป็น Sales Analysis นะ dashboard วิเคราะห์ยอดขายเนาะเป็นการวิเคราะห์การขายนะการวิเคราะห์การขายส่วนใหญ่อะครับวิเคราะห์ในเชิงของ performance นะครับวัดในเชิงของปริมาณข้อมูลการขาย แล้วก็นำเสนอในรูปแบบของอาจจะเป็นแผนภูมิ เปรียบเทียบกับเป้าหมายที่บริษัทตั้งไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็จะมีการคำนวณอัตราการสำเร็จตามเป้าหมาย ก็จะเป็นการสรุปแล้วก็ตรวจสอบงานของฝ่ายขายในช่วงเวลาหนึ่ง อันเนี้ยเป็น dashboard ที่เกี่ยวข้องกับ performance indicator นะครับ เราต้องดูว่าจุดประสงค์ของการสร้าง dashboard เนาะกับ goal ที่เราต้องการทำเนี่ยครับ เราจะสามารถบอกได้เลยว่ามันคืออะไร อันเนี้ยเขาบอกว่าตัว indicator เนี่ยเป็น performance indicator เปรียบเทียบเนาะของตัวข้อมูลการขายนำเสนอเป็นแบบแผนภูมิแท่ง แล้วก็เป็นตัว line chart เราจะเรียกเป็น combo chart นะครับที่ที่ซ้อนกันอยู่หรือว่าเป็น dual axis chart ก็ได้ อันเนี้ยก็จะมี company ต่างๆเนาะอาจจะเป็นตัวบริษัทย่อย บริษัทลูกเนาะเป้าหมายต่อเดือนนะเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะมีผลสำเร็จต่างๆนะครับรายปีเป็นยังไงสะสมเป็นยังไงมากขึ้นหรือน้อยลงต่างๆ พวกนี้ครับ ก็จะเป็นการตั้งเป้าหมายเกิดขึ้นไว้ ลักษณะถ้าเราทำตัว dashboard แบบเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็นตัว performance indicators เนาะในการวัด วัดประสิทธิภาพ แบบถัดมานี่เป็น Project Command Room Dashboard ก็คือเป็น Dashboard เค พี ไอ ที่เป็นตัวแทนของ Task Indicator ใช้ในเป็นตัวบ่งชี้งานนะครับ ลักษณะแบบนี้ครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นของในองค์กรเนาะที่วัดประสิทธิ์ไม่ได้วัดประสิทธิภาพ วัดปริมาณของงานที่ทำการปิดโปรเจกต์ต่างๆ ในแต่ละทีมเป็นยังไง ก็ควรจะเริ่มต้นด้วยคำอธิบายของโครงการ จากนั้นก็วิธีการต่างๆ อันนี้เขาบอกเป็นเช่น วิเคราะห์คุณภาพเพื่อวัดและตัดสินโครงการนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างเนาะ ถ้าเราต้องการจะวัดปริมาณของงาน หรือจำนวนของงานที่ยังมีอยู่schedule งานที่ประสบความสำเร็จต่างๆ เนี่ย เราก็จะสร้าง dashboard ที่เป็นหน้าตา interface เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีเป็น Project Description เนาะ เวลาที่เหลืออยู่ในการทำโปรเจกต์ของแต่ละโปรเจกต์ Resource Investment ในการลงทุนเป็นเท่าไหร่นะครับ Quality Analysis นะครับ Quality Rank ต่างๆ พวกนี้ครับก็เป็น interface เนาะที่ dashboard สร้างปรากฏขึ้นมา ถัดมาเป็น Financial เค พี ไอ Dashboard อันนี้จะเป็น dashboard ทางด้านการเงิน เป็น Behavioral Indicator เนาะตัวบ่งชี้พฤติกรรมของภาคการเงินและพนักงาน เป็น dashboard ที่จะใช้ในการวัดประสิทธิภาพของภาคการเงิน ซึ่งเราจะวัดประสิทธิภาพของการเงินเนาะของบริษัทในระยะเวลาที่ผ่านมา นะครับ ก็จะมีเป็น working capital นะครับ current ratio quick ratio cash flow ratio แล้วก็มีตัว budget variance analysis แล้วก็ตัวสภาพคล่องทางการเงินทรัพย์สินต่างๆ แล้วก็หนี้สินต่างๆ ครับที่ปรากฏนะครับ ก็จะมีหลายอัน แล้วก็ตัวการวิเคราะห์ในเชิงของ profit margin ว่า quarter ที่ หนึ่ง เทียบกับปีที่แล้วนะครับ หรือว่ารายได้กับ profit เนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนมากขึ้นหรือน้อยลงในแต่ละ quarter แล้วก็สร้างเป็นกราฟต่างๆ อะไรก็ว่าไปนะครับ ลักษณะแบบนี้เราจะเรียนรู้ในเชิงการ movement เราจะเรียกว่าเป็นตัว behavioral indicator นะครับ อันนี้เป็นตัว manufacturing command room dashboard นะครับ เป็น dashboard ของห้องสั่งการผลิตของตัวเชิง production เนาะ การสั่งการผลิตวัดประสิทธิภาพหรือว่าวัดวัดความสามารถของทีมหรือว่า workshop ผ่านตัวบ่งชี้ความสามารถเราจะเรียกว่า ability indicator เช่น กระบวนการผลิต หากบริษัทตัดสินว่าทีมหรือเวิร์กช็อปไม่มีความสามารถที่จำเป็นแล้วก็ต้องหาวิธีการแก้ไขต่างๆใหม่ คือในความหมายที่บอกนะครับ ในรูปแบบของตัว indicator ทั้ง สี่อ่ะ มันก็จะมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันนะ interface ก็จะหน้าตาที่แตกต่างกัน ถ้าในเชิงเงี้ยครับที่เป็นเป็นกระบวนการ process ของ production process ก็จะมีstep หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะแล้วก็ดูว่าเปอร์เซ็นต์ของงานเป็นลักษณะแบบไหนในการทำของความสามารถมากขึ้นหรือน้อยลงนะจากที่มีอยู่นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็สามารถทำไปในเชิงของ Radar Chart ก็ได้เนาะในการบริหารจัดการต่างๆ สรุปของตัว เค พี ไอ Dashboard นะครับก็จะช่วยให้บริษัทต่างๆเนาะสามารถที่จะดูเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตัดสินใจเพิ่มเติมให้มีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้น ดังนั้นในการทำ dashboard ที่เราเคยทำเนี่ยครับ เขาสามารถแบ่งตัวชี้วัดได้หรือตัวบ่งชี้ได้ สี่ ประเภท ซึ่งเดี๋ยวตอนทำจริงอ่ะเราก็ต้องดูก่อนว่าเราจะอยู่ในประเภทแบบไหนนะครับถ้าเทียบกันส่วนใหญ่ก็เป็น performance เนาะวัดว่าดีกว่า หรือถ้าเทียบเป็นรายคนต่างๆอาจจะดูหรือแผนกต่างๆ ดูเป็น ability นะหรือพฤติกรรมต่างๆ แบบนี้ครับ ก็ได้ในหลาย ๆ หรือในเชิงของงานที่เป็น chart indicator ก็ได้เช่นเดียวกัน